Party led by Mark Carney has pulled it off, a stunning reversal.
For the Liberals as they try to get to that magic number
ชาวแคนาดาจำนวนมากรวมตัว กันภายในสำนักงานใหญ่พรรคลิเบอรัลในกรุงออตตาวาเพื่อ
of one hundred seventy-two. And this helps
แสดงความ
right here.
ยินดีหลังจากผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการชี้ว่าพรรคลิเบอรัลสามารถคว้าชัยในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวานนี้นะครับ
This is
โดยพรรคลิเบอรัลของมาร์ค คาร์นีย์คว้าที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรมาได้แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ที่นั่งจากทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ที่นั่ง แต่ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอกได้ชัดเจนว่าพรรคลิเบอรัลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากขึ้นมาบริหารประเทศได้หรือไม่ เนื่องจากยังมีเสียงในสภาไม่ถึงครึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เสียง และอาจจะทำให้ต้องจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแทน ขณะที่มาร์ค คาร์นีย์ขึ้นเวทีประกาศชัยชนะ และระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับแคนาดาได้สิ้นสุดลงแล้ว
Our old relationship with the United States, a relationship based on steadily increasing integration, is over. The system of open global trade anchored by the United States, a system that Canada has relied on since the Second World War, a system that, while not perfect, has helped deliver prosperity for a country for decades, is over. These are tragedies, but it's also our new reality. We are over. We are over the shock of the American betrayal, but we should never forget the lessons.
But you're going to take us forward.
We have to look out for ourselves.
ประเด็นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐและคำขู่ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการผนวกแคนาดาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่มีน้ำหนักชี้ขาดในการเลือกตั้งครั้งนี้ จนพลิกคะแนนให้พรรคลิเบอรัลกลับมามีคะแนนนำพรรคคอนเซอร์เวทีฟครับ ด้านเปียร์ ปัวลีเยฟ ผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลัก ก็ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้และแสดงความยินดีกับชัยชนะของผู้นำแคนาดา นอกจากนี้ก็ยังแสดงความพร้อมในการทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีและทุกพรรคการเมืองเพื่อ ปกป้องผลประโยชน์และ
Millions of people who voted for the Conservative Party
อำนาจอธิปไตย ของแคนาดาด้วยครับ
and put their hopes and dreams in our vision.